ครับวันนี้จะเอากล้องคอมแพครุ่นเก่าๆมาให้ดูกันนะครับ คือช่วงหลังๆเนี่ย คือ อารมณ์เบื่อ กล้องใหญ่แล้วก็ อยากได้กล้องที่แบบว่าภาพที่มันโทนสไตล์เขาเหมือนกล้องฟิล์มนะครับ เพราะว่ากล้องฟิล์มตอนนี้ฟิล์มก็ราคาแพงแล้วก็ ไหนๆต้องเสียค่าล้างเนี่ยครับ ก็เลย ไปหยิบ กล้องที่ผมสะสมมาไว้ครับสมัยก่อนชอบซื้อไว้เวลาไปเดินตลาดพระนั่งเกล้าตลาดกรมชลเนี่ยครับตัวไม่กี่ร้อยครับ ก็ซื้อซื้อเก็บไว้ แล้วก็ซื้อแบตมาก้อนละร้อยกว่าบาท สองร้อยครับ แล้วมาใส่ส่วนมากจะใช้ได้ครับ แล้วเวลาเอามาถ่ายเนี่ย โทนโทนภาพหรืออารมณ์ภาพเขาเหมือนประมาณกล้องฟิล์มสมัยก่อนครับ มีเกณฑ์มีความไม่สมบูรณ์ มีโทนสีที่ค่อนข้าง เหมือนกล้องสมัยก่อนนะครับ ก็เลยช่วงนี้จะหยิบ ติดตัวไปบ่อยหน่อย มีหลายตัวผม ส่วนมากจะหยิบมันติดกระเป๋าง่ายครับ มันเล็ก รุ่นนี้เป็น Nikon นะครับ Coolpix Coolpix เดี๋ยว รุ่นไหนวะ Coolpix S ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ อายุอานามเขาผมก็ไม่แน่ใจว่าน่าแต่น่าจะนานครับ เพราะว่าดูจาก จำนวนความละเอียดของเมกะพิกเซลเขาเนี่ยมันแค่ หนึ่งจุดแปด เมกะพิกเซลครับ น่าจะอายุพอสมควรแล้วครับ เลนส์เป็นเลนส์ของ Nikon นะครับ สาม เอ็กซ์ Optical Zoom อ่า ระยะ ระยะเลนส์เขาอยู่ที่ น่าจะ ห้าจุดเจ็ด นะครับ มันลางๆนะ ห้าจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง มิลครับ ค่า F นะครับ ที่ระยะเลนส์ต่ำสุด ห้าจุดเจ็ด เนี่ยเขาอยู่ เขาให้มาที่ สองจุดแปด นะครับ F สองจุดแปด และระยะซูมสูงสุดเขา สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย ค่า F เขาจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan ด้วย ตัวบอดี้เขาเหมือน เหมือนโลหะนะ เหมือน แต่ผมว่าน่าจะเป็นพลาสติกอะ พลาสติกขึ้นรูป แล้วก็ทำสีให้เหมือน เหมือนโลหะ ตัวนี้ได้มาตัวจอข้างหลังก็ยังโอเคนะครับ ไม่ ยังใช้ได้อยู่เนี่ยครับ ยังไม่มีเป็น ขาวๆ ไม่มีเป็นขอบดำ หรือเป็นคราบกาวครับตัวนี้ เนี่ยครับเลนส์เขา เดี๋ยวจะมีรูปตัวอย่างให้ดูครับจากกล้องตัวนี้ น่าใช้ครับสนุกดีครับ ไปหาตาม ตลาดมือสองครับแล้วมาลุ้น แบตก็ซื้อมาถ้าบางทีถ้าเป็นนิคอนด้วยกันบางทีก็ใส่กันได้ครับ ซื้อมาแล้วมาลองส่วนมากจะใช้ได้ครับถ้าสภาพดูสภาพให้มัน ไม่มีคราบสนิมคราบอะไรในตัว ช่องใส่แบตช่องอะไรผมว่าส่วนมากใช้ได้ผมได้มานี่ส่วนมากใช้ได้หมดเลยมีใช้ไม่ได้ตัวเดียว นะครับเดี๋ยวจะมีรูปตัวอย่างให้ดู จากกล้องตัวนี้ครับเดี๋ยว